ช่อง 32 ไปปุ้น ไทยรัฐไปปุ้น หลาย ไปลิ้ม แข็ง ปากลิ้นวะ
ตาร่องเรือกันนั่นน่ะ
มันเป๋นนี่ เป๋นแบบ
อยู่ในไส้มันอะ
มันอยู่ในตั๋วมันน่ะ อยู่ในอันนี้ ในตั๋วมันเลย
นี่ก็ลองเสียบ
ในตั๋วมันเลย
นี่ก็ลองเสียบกับอย่างนี้ นี่ฮะ กำลง กำลง
ที่แรกก็จะ
กำลง
เออ เดี๋ยวตกหาย
พูดกันนะครับ อันนี้
มันได้นี่ อันขาวๆ ดีนี่ กิ๋นนะ
เราได้มาไม่ได้นะ กิ๋นจะได้หอยหยัง
เป๋นหอย เป๋นหอย หอยกาบ ครับ หอยกาบน้ำจืด ออกท้องท้องหน่อย
ครับ
ดีใจ๋ล่ะ
พี่เบนออกละ
มุก มุกหอยกาบ กว๊านพะเยา มุกหอยกาบน้ำจืดกว๊านพะเยา ขาย เดี๋ยวเจ้าของจะไปขอใบเซอร์นะ เชียงใหม่เนาะ เนี่ย เอาไปขอใบเซอร์เอาคนนี้ ไปเอาหอยตี้ไหนมา หอยกาบบ้านเฮานี่ครับ
ไปหอยแง๊บบ้านเฮาน่ะ เดี๋ยวมากิ๋น
เอ๊ะ วันไหนวะ เขาโทรศัพท์ขนาดนี้นะ
โอ้ มีขีดนี่
หนัก
บ่ได้ครับ
ภาษาคนลาวน่ะ ทัดมา มันเสิร์ช มันเสิร์ช
ยังได้ขายติล่ะ
เดี๋ยวมากิ๋นส้มล้ำหน่อย คุณขอหากิ๋นกันนะ
ก็มันเดียว
หอยตากเขายังกิ๋นเลย
ครับ ผมก็อยู่บ้านบ่ได้ไปไหนเนาะ ก็เลยว่า เออ อยากกิ๋นแก๋ง แก๋งเนี่ย ก็เลยไปเซาะงม เซาะงมหอยตี้ในกว๊าน ก็ไปเจอ เจอมาก็ได้หลายตั๋วอยู่
หอยหยังครับ
20 กว่าตั๋ว หอยกาบ ขนาดประมาณสัก 3 นิ้ว 3 นิ้ว 3 นิ้วกว่าเนี่ย เอามาก็เลย เอามาทำ มาลวก มาหยังก็เอามาล้าง มาล้างพอดีว่าเม็ดตั๋วนี้มันจะหลุดจากในเนื้อหอยออกมา มันก็เลยเก็บไว้นี่ บ่แน่ใจ๋ว่าจะเป๋นมุกก่อ
ลักษณะมันใช่
ลักษณะคอมันจะเหลี่ยมๆ มันจะใส
บ่เกยปะ
บ่เกยปะมันเตื้อ นี่ก็คิดว่าจะเอาไปลองไปพิสูจน์ก่อ ว่าจะเป๋นของจริงก่อ ตั้งแต่หามานี่ ตั้งแต่เป๋นละอ่อนละ ตั้งแต่น้อยๆ พุ้นละ เพราะของตี้ป้อแม่เปิ้นสอนกิ๋นเนาะ ก็ยังบ่เกยปะเตื้อ ก่ำลังมาปะนี่ ครับ ต๋อนอายุ 50 ป๋ายเนี่ย
มีตี้เดียวนะครับ ในหอยน้ำจืด
มีตี้เดียวครับ
หนึ่งเดียวดวงนี่ ความ นี่หอยกาบกว๊านนี่เนาะ
กาบกว๊าน
โอ้เนาะ
เมื่อน้ำแห้งจะเอาตั๋วดิบ ตั๋วตี้เป๋นนี่มาตวย ก็มันน้ำแห้ง
เม็ดเดียวเองเนาะ
เม็ดเดียว ก็เป๋นประจำ
ก็นี่ปะหอยอย่างเฮาไล่สมๆ หัวเนื้อก็โดน